Good morning ทุกคน อันนี้ต่อวิดีโอนี้ไปต่อให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนนะว่าเราทำอะไรบ้างในถ้าไปเก็บผักมาเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ garlic mustard หรือคนไทยให้ชื่อว่าผักเสี้ยนเนาะ เราก็เลยว่าผักเสี้ยนฝรั่งนั่นแหละ เพราะคนไทยนี่คือเก่งมากๆเลยพี่น้องเนาะ คนที่เพิ่นมาอยู่ก่อนๆนั่นแหละ เก่งมากเลย พาหากินพา เบิ่งเนี่ย ไปเก็บมา พาหากินพาเรียนรู้เนาะพี่น้อง คือนี่ฝรั่งเพิ่นก็กินเหมือนพูดให้ฟังอะแหละ แต่ว่ากินเป็นบางคน เหมือนคนไทยก็กินเป็นบางคนจ้ะ คือคนไหนที่เขาศึกษาอาหารป่า ผักป่า ผลไม้ป่าเขาถึงกินเนาะ เหมือนช่องของใคร เดี๋ยวทรายใส่ชื่อช่องไว้ให้ ใครอยากดูว่าฝรั่งเขาทำอะไรกินเนาะ อันนี้ทรายเก็บมากับจอยเมื่อวานนี้ถุงเต็มใหญ่ๆ นี่จะได้นิดเดียว หลังจากขั้นตอน หมายถึงว่ามันยุบลงอะเนาะ หลังจากขั้นตอนที่เก็บมาเนาะพี่น้องคะ เราก็จะมาดูเนาะ อันนี้ทรายลองหักดูเฉยๆ มาดูว่าเราจะเอาใบสะอาดไหมหรืออะไร เราจะเอาตรงไหน ทรายจะเอาออกอย่างนี้จ้ะ นี่ให้เหลือใบไม่เยอะเนาะพี่น้อง ทรายจะเน้นก้านนี่ เหลือใบแค่นี้ เน้นก้านเนาะพี่น้อง แล้วก็จะวางไว้นี่ เพราะว่าแถวนี้แดดจะส่อง คือไม่ได้ไปตากแดดให้มันกรอบเนาะ แต่ว่าจะให้มันเหี่ยวพี่น้องคะ นี่ ทรายจะเอาประมาณนี้เนาะ ก้านมันนี่จะอร่อยสำหรับทรายนะ เนาะ รสชาติเขาจะเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรานั่นแหละ ใครเคยกินผักเสี้ยนเนาะ แต่ว่ามันจะอร่อยกว่า มันจะหวานกว่า แล้วก็กรอบกว่า มันไม่หยาบเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่หยาบ นี่คือเอาวางไว้แบบนี้เพราะว่าให้มันเหี่ยวพี่น้อง ให้มันเหี่ยวเนาะ สักวันหนึ่งก็เอาไปล้าง ให้มันเหี่ยวลง ไม่ใช่คั้นแบบสดๆแบบนี้ ไม่ได้คั้นแบบสดๆเนาะพี่น้อง จะให้เหี่ยวลงหน่อย คือให้ยุบลง ตากแดด โดยที่ไม่ใช่แดดแบบว่าเปรี้ยงๆให้มันแห้งใบแห้ง ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือตากแดดให้มันเหี่ยวลง ทรายก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องคะ เหี่ยวแล้วค่อยเอาไปล้าง ไปล้างแล้วก็ไปคั้นกับน้ำเกลือนะคะ คั้นกับน้ำเกลือให้มันนา ให้อะไรนะ เขาเรียกว่า ให้ความขม ความกลิ่นที่มันหืนๆน่ะแหม ให้มันออกเนาะพี่น้อง เฝื่อนๆ หมายถึงว่าเวลาเราคั้นนี่เราจะรู้เลยว่ามันจะแสบตาพี่น้อง มันจะแสบตา แต่ไม่ได้แสบแบบมากเนาะ แต่มันมีความรู้สึกเลยว่ามีควัน มีไอแบบว่าแสบตาเนี่ยนะจ๊ะ เหมือนกับกระเทียมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับเรา หรือเวลาเราคั้นไอ้ส้มหรือทำหอมดองอย่างนี้เห็นไหม เวลาเราคั้นมันก็จะมีไอออกมาทำให้แสบตา อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แสบมากนะตัวนี้เนาะ เป็นแบบนั้นเลย เวลาเราคั้น อันนี้ให้มันเหี่ยวก่อน เนาะ คั้นกับน้ำเกลือ แล้วก็เอาดอง เวลาดองก็ใส่เกลือเนาะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสก็ว่าไป นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ชุดที่ทรายดองไว้ อันนี้ทรายดองไว้รอบก่อนนะพี่น้อง ประมาณ 4 วัน เพราะว่ามันร้อน มันก็กินได้แล้วนี่ เดี๋ยวทรายจะชิมให้ดูเนาะ ก็คือเดี๋ยวเปิด อันนี้ยังไม่เปิดหรอก วันนี้จะไปธุระอยู่ นี่คือแบบนี้เลยผักดองเนาะ อย่าให้อากาศเข้า อันนี้ใส่เอานั่นซีลเนาะ แต่ไม่มีกล่องดอง ทีนี้ถ้าเราได้เยอะเราไม่กิน เราก็เอาใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งไว้พี่น้องขาเนาะ นี่แหละ ไว้แช่แข็งไว้กินเวลาหน้าหนาว เพราะว่าอันนี้มันเกิดปีละครั้งแค่นั้นเนาะ ใครชอบกินก็หามาไว้นะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องก็นั่งทำอยู่นี่แหละเนาะ เด็ดใบ เด็ดอันนั้น แล้วก็ตาก พี่น้องขา ทรายจะพูดสู่ฟัง ตากให้เหี่ยว 1 วันก็โอเคแล้ว ให้มันเหี่ยว มันยุบเนาะ ก็เอาไปล้างจ้ะ ไปล้างให้สะอาดเลย สามสี่น้ำก็ว่าไปเนาะ หลังจากล้างให้สะอาดเรียบร้อย เราก็เอาไปคั้น ใส่กับเกลือ คั้น คั้น แล้วก็ดองไว้ 3-4 วัน สไตล์ใครอยากดองแบบไหนก็ดองแบบนั้นแหละเนาะ นั่นแหละ สำหรับคนกินนะก็จะอร่อยพี่น้องเนาะ คนกินเป็นเนาะ หาอยู่หากินว่างั้นเถอะพี่น้องคะ ทรายตอนทรายมาอยู่นี่ทรายก็ไม่รู้หรอก แล้วก็ไม่กล้ากิน เพราะว่าเราศึกษาดูคนที่เพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะ เห็นเพิ่นพากิน แล้วก็โอ้ ดูอยู่ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเราไม่กล้ากิน ทีนี้โอเค มีเพื่อนพากิน โอ้ เป็นอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ อร่อยดีนะ เราก็กินเนาะพี่น้องคะ แล้วแต่คนจ้ะ คนไหนไม่กินก็แล้วแต่เนาะ เหมือนบางคอมเมนต์จ้ะ ทรายจะพูดสู่ฟัง <laughs> ว่าอยากหัวเนาะ เพิ่นว่า กินหยังก็ กินหญ้า เพิ่นว่าเด้เนาะ คอมเมนต์ให้น้องจอยหรอก ทรายก็เลยอยากพูดให้ฟังว่า อันนี้เขาเรียกว่าเฮิร์บเด้อ มันเป็นเฮิร์บเด้อค่ะ กาลิกมัสตาร์ดนี่เป็นเฮิร์บ ถ้าว่าพวกทรายกินเฮิร์บนี่เป็นหญ้าเนาะ ถ้าเรียกว่าเป็นหญ้าก็แสดงว่าคนทั้งโลกกินหญ้าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มของเฮิร์บเด้อตัวนี้นะ คือสมุนไพรเหมือนบ้านเราเฮิร์บ บ้านเราก็จะมีพวกสะระแหน่ พวกตะไคร้ พวกอะไรใช่ไหมล่ะ นั่นล่ะเฮิร์บเด้อ สิเว้าสู่ฟังพี่น้องคะ อย่าไปตัดสินคนอื่น เห็นคนอื่นกินไม่เหมือนตัวเองเนาะ ก็จะไปว่าคนอื่นไม่ได้เนาะ ว่า โอ๊ย กินอย่างนั้นไม่ดี กินอย่างนี้ไม่ดี ก็คือแล้วแต่คุณเนาะพี่น้อง คุณจะกินก็กิน คุณไม่กินก็เรื่องของคุณเนาะ นั่นแหละพี่น้อง อาหารแต่ละที่มันก็มีความแตกต่างกันไปเนาะ ถ้าบอกว่าพวกทรายกินหญ้าเนี่ย ทุกคนในโลกนี้ก็คงกินหญ้านะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนผักจ้ะ มันเป็นเหมือนผักเนาะ นี่ฝรั่งถ้าเขาจะกินเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาทำเป็น เป็นสลัดหรือเอามาผัดหรือเอามาทำเป็นอะไร เดี๋ยวทรายจะใส่ชื่อช่องให้ดูคนที่เขาสอนฝรั่งกินเนาะ หมายถึงว่า คนที่เขาศึกษาแล้วก็มีคนสนใจในช่องเขาแล้วเขาก็จะไปดูแล้วก็ทำตามกันเหมือนกับคนไทยเลย ก็คือทรายก็เหมือนกัน ทรายก็ศึกษาคนที่เพิ่นมาอยู่ก่อนว่าเพิ่นมีอะไรเป็นยังไง ใช้อะไรแทนสิ่งที่บ้านเราไม่มีอย่างนี้เนาะพี่น้อง ทรายก็ศึกษากับเพิ่นนั่นแหละ คนที่เขามาอยู่ก่อนเนาะ นั่นแหละ มันก็เป็นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ คนเรานี่ชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่าตัดสินใจคนอื่นด้วยความคิดของตัวเองพี่น้องคะ เนาะ คือถ้าเขาไม่เหมือนตัวเอง ก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นมากอะไรเนาะพี่น้องค่ะ ก็คือ โอ้ย พากันกินหญ้ากินไปทั่ว มันไม่ใช่พี่น้องค่ะ มันไม่ได้ไปทั่วจ้ะ เขาก็ศึกษากันแล้ว คนที่เขาอยู่นี่เป็น 30 40 ปี เขาก็กินกันมา เขาก็ไม่ตายนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ <laughs> เขาเรียกว่าการหาอยู่หากินเนาะ ความฉลาด ความ คือแบบว่า รู้จักนะ นี่ รู้จักได้ยังไงว่ามันเป็นเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราจังซี้นะ ก็คือเขาศึกษามาแล้ว คนที่เขาอยู่ก่อนเรา แล้วเราก็ไปดู แล้วก็ไปเสิร์ชชื่อในภาษาอังกฤษดูเนาะ นี่แหละเขาเรียกตัวนี้ว่า garlic mustard พี่น้อง นี่แหละ กินไป คนไหนชอบก็กิน คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องกินเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าห้ามความคิดของคนที่จะว่าให้คนอื่นไม่ได้หรอก แต่ว่าทรายพูดสู่ฟังเฉยๆว่า สำหรับทรายนะ อย่าไปตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของเราว่า อุ๊ย กินแบบนี้ไม่ดี กินแบบนั้นไม่ดี คือแล้วแต่เขา เขาคงรู้นะตัวเขาเองนะพี่น้อง เขาคงศึกษามา ใครๆเขาก็ไม่ได้อยากตายหรอกเนาะ เขาศึกษามาแล้วล่ะ เขาถึงกล้ากิน อันนี้ทรายมาอยู่ใหม่ๆ ทรายก็ดูช่องนั้นช่องนี้ ทรายก็ยังไม่กล้ากินเลย จนมาเจอกับตัวจริงก็คือน้องจอย เขามาอยู่ก่อนนานเนี่ยสินะ เขาก็พาเอามาชิมกับเขา เวลาเขาทำเขาเอามาให้ชิมให้กินเนาะ อุ๊ย อร่อยดีจอย เพราะว่าตอนนั้นทรายไม่กล้าเก็บเนาะ ไม่กล้าเก็บ ตอนนั้นดูไม่ออก มันเหมือน มันคล้ายๆกันกับตำแยฝรั่ง แต่ว่าตอนนี้เราดูเป็นแล้ว แล้วก็โอเคเลย เราเห็นของจริงว่าตัวนี้แหละเนาะ ไม่ได้เห็นจากในคอมพิวเตอร์ ไม่ได้เห็นจากอินเทอร์เน็ตเขา เวลาอินเทอร์เน็ตเขาให้ดูว่าใบมันแบบนี้เนาะ ต้นแบบนี้ ทรายก็จะดูไม่ค่อยออก เพราะทรายเป็นคนที่เป็นแบบไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ ไม่สันทัดเรื่องนี้ แต่ว่าทีนี้เห็นจอยคือตัวจริง เขาก็เก็บให้ดูเลยว่าต้นแบบนี้ เปรียบเทียบให้ดูว่าโอเค เป็นแบบนี้แบบนี้ก็กินก็โอเค ขนาดตำแยฝรั่งแล้วค่ะ ตำแยที่ทรายพูดน่ะก็คือเขาเอาไปทำบางหลายหลายหลายนั่นเลยนะ เขาเอาไปทำชา เอาไปทำหลายอย่างนะ มันทำได้นะ ตำแยฝรั่งนะพี่น้อง นี่แหละ ทรายก็ทำไปเรื่อยๆ เหลือตั้งเยอะพี่น้องคะ ที่เราทำอยู่นี่นี่ เวลาเราคั้น เวลาเราขยำดองเสร็จนี่ มันได้นิดเดียวเองนี่พี่น้องคะ มันได้นิดเดียวเอง เพราะเวลามันเหี่ยวลงเนาะ นั่นแหละจ้ะ โอเคพี่น้อง ก็ให้เบิ่งเนาะ วิถีชีวิตของแต่ละคนเนาะ เมียฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเด้พี่น้อง มันก็มีความแตกต่างกันนั่นแหละ แต่ละคนเนาะ สไตล์ชีวิตใครสไตล์ชีวิตมันพี่น้อง ไม่สามารถตัดสินกันได้ว่าชีวิตแบบนี้ดีนะพี่น้อง ดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง ก็เลยตัดสินไม่ได้ว่าแบบนี้ดีเนาะ แบบนี้ไม่ดีเลย ก็คือมันแล้วแต่คนเนาะพี่น้อง เพราะว่าคำว่าดี คำว่ามีความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั่นแหละ ทรายประมาณนี้นะพี่น้อง ทรายไม่สนใจ ใครจะว่าอะไรก็ว่า เพราะว่าชีวิตของฉัน ฉันใช้ชีวิตของฉัน ไม่ได้ใช้ชีวิตของคนอื่น ในตัวของฉันนะ ตัวของฉันก็คือชีวิตของฉันพี่น้องคะ ละพี่น้อง เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ กว่าจะเสร็จ อันนี้คุยให้ฟังเฉยๆ นานอยู่ สักหน่อยทรายก็จะได้ไปทำงานช่วงบ่ายนี่ ตอนนี้คือได้ทำงานไอ้นั่นค่ะ ดูแลลุงของเพื่อนเนาะ ลุงของเพื่อน ช่วงบ่าย ปกติแล้วเพื่อนเนี่ยแหละเป็นคนไปดูเขา แต่ว่าเขางานที่บ้านเขายุ่ง ตอนนี้เขาก็เลยให้ทรายช่วย ให้ทรายไปดูให้ ก็คือจ้างนั่นแหละ เขาจ้าง ก็คือไปดูในเรื่องของว่า เออ เขาได้กิน เขากินอาหารโอเคไหม หมายถึงเรานี่แหละไปเตรียมให้เขา ปกติเขาช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ว่าเรื่องอาหารเขาไม่ทำนะ คือเขาทำไม่ได้แล้ว หมายถึงเรื่องอาหารนั่น แต่ก็จะไปเตรียมอาหาร เตรียม โอ้ ไปดูจัดยา แล้วก็เอาให้เขากินน่ะแหละว่า เขากินโอเคไหม เขากินไหม หรือไม่กินจังซี้เนาะจ้ะ หมายถึงว่า ดูแลทั่วๆไปนั่นแหละ ไม่เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ ดูแลทั่วๆไป ปกติก็คือจะเพื่อนทรายนี่แหละไปดูแลเขา แต่ว่าเขาช่วงนี้เขาอะไรนะ เขาเรียก งานเยอะเนาะ งานเยอะก็เลยให้ทรายไปทำให้ 2 วันต่ออาทิตย์เขาบอก ได้ลด ให้เขาได้ทำงานที่บ้านเขาหน่อยนะนะจ๊ะเนาะ แล้วตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมีคนไปดูแลอยู่แล้ว ตอนเช้าก็จะมีอีกคนนึงไปดูแลเขาอยู่แล้ว คือไม่ได้ดูแลทั้งหมดว่าไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า เพราะเขาเดินได้ แต่ว่าเดินแบบว่ากะเผลกกับ คือต้องใช้ไอ้อะไรนะ ที่จับมันนะจ๊ะ ที่จับช่วยเดิน แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเขาเองได้นะ แต่ว่าเราไป make sure เฉยๆว่าโอเค เขาสะอาดสะอ้าน เขาเปลี่ยนแล้วนะ จังซี้นะ ไปดู แล้วก็เอาแบบว่าเหมือนซักผ้าอย่างนี้ เราไม่ได้ซักหรอก แต่คือไอ้ที่เอาเขาใส่เครื่องไว้ เราก็เอาปั่นให้เขา ถ้ามีเวลาก็เอาตากให้เขาสินะจ๊ะเนาะ แต่ส่วนใหญ่แบบเป็นเพื่อนทรายหรอกทำพวกนั้น แต่ว่าทรายก็ดูอยู่ ดูทั่วไป ดูความสะอาดทั่วไป ดูอาหารเขากินโอเคไหมสินะจ๊ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องคะ อุ้ย ยาวแล้ว ยาวแล้ว ไปแล้วทีนี้พี่น้องเนาะ เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ชีวิตต่างแดนแบบสไตล์อีฉัน บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ผักดองทรายเป็นแล้ว ดอง 4 วันเด้อจ้ะ หน้าร้อนนี่ มันเป็นเร็วเนาะ แต่ถ้าหน้าหนาวที่นี่ดองผักเป็นช้า เพราะมันไม่ร้อนเนาะ เนี่ย ผัก เบิ่ง สวยมากพี่น้องค่ะ สีเพิ่นเบิ่ง อันนี้ข้างบนมันไม่โดนน้ำมาก มันก็สีไม่สวย นี่สีแบบนี้สวยมาก ผักเสี้ยนฝรั่งที่ทรายทำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ทรายก็จะกินด้วย แล้วก็จะเอาแบ่งใส่ตู้เย็นช่องแข็งไว้นะคะ บ้านเราเหมือนกันพี่น้องค่ะ ถ้ามีผักอะไรที่มันออกปีละครั้งเนาะพี่น้อง ถ้าเราชอบนะ เราเก็บมาดอง หมายถึงว่า ดองแล้วใส่ช่องแข็งเลยค่ะ นี่ทรายจะกินวันนี้ กินเล่นก็ยังได้เลย มันกรอบพี่น้องค่ะ มันกรอบ มันหวานดี ใส่ดองใส่น้ำตาลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ไม่มีโหลพี่น้อง ต้องใช้ตัวนี้ เพราะว่าเวลาเราดองเราต้องใช้อะไรที่มันเป็นอันนั้นเนาะพี่น้อง เป็นแก้วเนาะ ทรายไม่มีโหลแก้ว ทรายก็ต้องเก็บใส่ตู้เย็นแล้วค่ะพี่น้อง ต้องเก็บใส่ช่องแข็งแล้ว กินแค่นี้วันนี้ เวลาใส่ช่องแข็งเราจะเอาน้ำมันใส่ด้วยเลย มันถึงอร่อย เพราะว่า เวลาเราจะกินน่ะนะจ๊ะ เอาออกมาก็ให้มันละลาย เก็บไว้ข้ามปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไว้ได้ข้ามปีเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า ถ้าใครชอบก็ทำอย่างนี้เนาะ หมายถึงว่าถ้าใครชอบกิน มันจะขึ้นแค่ปีละครั้งจ้ะ แค่ปีละครั้ง ทรายจะไม่ทำถุงใหญ่ หมายถึงว่าเอาออกมา เท่าที่เราจะกินครั้งหนึ่งพี่น้อง หมายถึงว่ากินครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ก็ทำถุงเท่านั้นแหละ อันนี้จะได้อยู่หรอกสักสองถุงใหญ่ๆ รสชาติเหมือนคล้ายๆ ผักเสี้ยนบ้านเราเลย แต่มันจะอร่อยกว่า แล้วมันไม่หยาบนะคะพี่น้องค่ะ มันไม่หยาบนี่ ทำถุงเท่านี้จ้ะเนาะ แล้วก็จะเทน้ำใส่ นี่คือแบบทรายนะพี่น้อง แล้วก็แช่แข็งเลยนะจ๊ะ นี่ทรายทำให้ดูว่าทรายทำยังไงเนาะ นี่โดยประมาณเด้อพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มัดถุงแล้วก็เข้าช่องแข็งเลย อันนี้เป็นถุงสำหรับใส่ สำหรับช่องแข็งโดยเฉพาะนะจ๊ะ freezer bag เขาเรียกเนาะ อย่างนี้ แล้วก็จะเอาใส่ช่องแข็งเลย นั่นแหละพี่น้อง สามถุงอยู่ดอกงวดนี้ แล้วงวดหน้าทรายก็จะทำอีกเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาขยำกับเกลือสองสามน้ำ ขยำกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำ ขยำกับเกลือล้างน้ำ สามน้ำ แล้วแต่เรา หมายถึงว่าตอนขยำกับเกลือนะ แล้วเราก็เอามาแช่ เอามาใส่นี่แล้วก็เอาน้ำใส่ ทรายไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ หมายถึงว่าทรายกลัวมันไม่ถูก หมายถึงแล้วแต่ใครชอบทำแบบไหนนะ <laughs> มาใส่ก็เอามาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำธรรมดานะ ทรายไม่ได้มีน้ำซาวข้าว น้ำธรรมดาใส่ให้มันท่วม แล้วก็เพิ่ม หมายถึงน้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดหน่อย มันจะอันนั้น มันจะอร่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ตอนขยำมันก็ใส่เกลืออยู่แล้ว หมายถึงว่าตอนที่เราดองเกลือน่ะนะพี่น้องค่ะ โอเค นั่นแหละเนาะ แซ่บใครแซ่บมันเด้อพี่น้องเด้อ ชอบใครชอบมันนั่นแหละ ตัวเองไม่กินก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าอาหารทุกอย่างทุกคนจะกิน คือมันจะกินเป็นบางคนน่ะแหละ อะไรก็ช่างเนาะ ไม่ใช่อาหารแบบว่าธรรมดา มันเป็นอาหารป่าพี่น้อง หมายถึงว่าผักป่าเนาะ เหมือนบ้านเราผักป่า ใครรู้เรื่องผักป่าก็จะกินนะเนาะ โอเค บ๊ายบาย ลาไปก่อนจ้ะ บาย ทรายจะชิมให้ดูพี่น้อง ที่ทรายเอาเป็นก้านๆ ไว้ยาวๆ แบบนี้ ไม่ตัดเนาะพี่น้อง แล้วแต่ใครชอบ ใครชอบก็ตัด หักครึ่ง หักครึ่ง แล้วค่อยดอง อันนี้ทรายเอาเป็นก้านๆ ไว้เลย แต่จะชิมให้ดู มันกรอบด้วยพี่น้องเด้อ ฟังเสียงเคี้ยวเลย อันนี้ทรายชอบเปรี้ยวเนาะ ใส่ไว้เปรี้ยวนิดหน่อย แซ่บ น้ำลายไหล ใครชอบกินของเปรี้ยวพี่น้อง มันกรอบแล้วก็หวานนะคะพี่น้องคะ กินกับแจ่วเนาะ กินกับอะไรก็แซ่บ ไปแล้ว ไปกินแล้ว อดใจไม่ไหว